PDกันต์นี่เดี๋ยวเราจะออกจดหมายยุติการไม่ให้ทำงานกับเรา แบล็คลิสต์กันไปเลยตลอดชีวิตละกัน คือมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่การพูดไปเรื่อยเปื่อยทำให้คนอื่นเสียหายมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่อยากให้ PDกันต์นี่ PDกันต์เนี่ย <coughs> เดี๋ยวเราจะออกจดหมายยุติการไม่ให้ทำงานกับเรา นะฮะไม่ว่ากรณีใดก็ตาม เพราะว่าไม่มาตรฐาน ในการพูดคุยเลย นะฮะกำลังให้เจ้าหน้าที่ออกจดหมายอยู่ แบล็คลิสต์กันไปเลยตลอดชีวิตละกัน พูดจาไม่ดีแล้วก็ไปว่าแป้งวิด้วยมันเป็นอาญานั่นน่ะ <coughs> บอกก่อนนะ การที่ไปกล่าวหาแป้งวิแบบนั้นโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสาธารณะ มันก็คือการหมิ่นประมาทแบบ ชัดเจน องค์กรเราเป็นองค์กรที่ก็มีมาตรฐานนะ เราก็ตรวจนู่นตรวจนี่พอสมควรนะ ตรวจนู่นตรวจนี่พอสมควรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจดหมายจะออกจากองค์กรนะทุกคนไปซื้อก่อน นะฮะจะออกจากองค์กรนะ ไม่ได้ออกจากผมเพราะฉะนั้นรอให้แผนก Legal เขาจัดการก่อน คือมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่การพูดไปเรื่อยเปื่อยทำให้คนอื่นเสียหายมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันไม่มีกฎหมายประเทศไหนรับรองนะ ไปทุกคนไปกดตะกร้า
คุณกันเนี่ยต่อไปนี้เราไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับองค์กรเราไม่ให้จัดการประกวดทั้งมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยอยู่แล้วเดี๋ยวออกจดหมาย เพราะว่าเรามีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาจริงๆแล้วไม่ควรจะเอาเขาขึ้นมาตั้งแต่แรกแต่เอาขึ้นมาแล้วก็ช่างมันเถอะ นะฮะแต่ถ้าเอาขึ้นมาแล้วต้องยอมรับในสภาพว่าเขาใช้วิธีการแบบนี้เราก็ต้องยอมรับแต่เราต้องไม่เป็นไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วเดี๋ยวมันไปกันใหญ่มันดูแบบมันดูแปลกๆเราต้องยืนอยู่บนจุดที่เราชัดเจนจบแล้วก็คือเลิกแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งร้องห่มร้องไห้การร้องไห้มันจะทำให้ดูน้อยดูไปทั้งวงการดูแย่หยุดเถอะ ส่วนเรื่องของคุณกันทางองค์กรจัดการให้อยู่แล้วเดี๋ยวให้แป้งวีฟ้องอาญา นะฮะในเรื่องของการที่ <coughs> มากล่าวหาว่าแป้งวีติดยามติดม้า ส่งตำรวจไปตรวจฉี่อันนี้โดนอาญาอยู่แล้วแล้วคาบเกี่ยวองค์กรด้วยเดี๋ยวโดนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวจะออกประกาศภายในไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยให้ลีเกิลกำลังทำอยู่ก็คือ ชื่อและนามสกุลคุณกันจะไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องกับองค์กรเราเด็ดขาดอันนี้ก็จบแล้วก็แค่นี้แหละครับโอเค